เกมนัดแรกของเชลซีในสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับจบด้วยผลที่หลายคนอาจจะไม่น่าประทับใจครับเพราะว่าคาดการณ์กันว่าจะได้สามคะแนนก็เสมอกับคริสตัลพาเลซแบบไม่มีสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะในเรื่องของเกมที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมที่เชลซีเจอกับคริสตัลพาเลซนะแล้วก็สาเหตุอะไรที่ทำให้เชลซีไม่สามารถประเดิมสามคะแนนแรกได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับซึ่งก่อนจะไปรับฟังประเด็นเรื่องนี้นะครับก็ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่าง Leo ครับ Leo รวมกันมันกว่านะครับก็เดี๋ยว Leo เนี่ยจะมีจัดกิจกรรม Leo มันซูเปอร์แมชนะฮะเดี๋ยวรอดูเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรแต่ย้ำเลยครับว่ามีเกมการแข่งขันของเชลซีอย่างแน่นอนนะครับอ่ะก็มาว่ากันถึงเกมเมื่อวานนี้นะครับเชลซีกับคริสตัลพาเลซจบด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงว่าเกิดปัญหาอะไรทำไมถึงเจาะพาเลซไม่เข้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องให้เครดิตคริสตัลพาเลซด้วยนะครับคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กที่ดีพวกเขาอาจจะไม่ได้เสริมทัพเข้ามาเยอะแยะมากมายถ้าจำกันได้เนี่ยพวกเขาเสียไมเคิลโอลิเซ่ไปเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่สุดท้ายพาเลซก็ยังอุตส่าห์เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพแถมยันเสมอกับลิเวอร์พูลได้นี่เท่ากับสามเกมในเกมใหญ่ที่พวกเขาลงเล่นนะครับชนะแมนซิตี้ใน เอฟ เอ คัพเสมอลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนไปชนะจุดโทษแล้วก็เสมอเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อันนี้มันสะท้อนให้เห็นได้ชัดเลยครับว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยสู้ด้วยทีมเวิร์กแผนการเล่นหลังสามของพวกเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหลังสามที่มีคุณภาพถึงแม้ว่ามีนักเตะบางคนย้ายออกไปอย่างพวกโจชิมเอเดอร์เซนแต่ว่าก็ใช้มาร์เกฮีแม็กซองลาครัวแล้วก็คริสริชาร์ดคริสริชาร์ดเนี่ยตอนแรกอ่ะคาดการตอนกลาสเนอร์มาเนี่ยจะเป็นตัวสำรองแต่พอคนอื่นย้ายออกไปเนี่ยคริสริชาร์ดขึ้นมากลายเป็นตัวจริงสอดแทรกแล้วก็เล่นหลังสามร่วมกับลาครัวแล้วก็เกฮีได้อย่างลงตัวเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องเอ่ยชมก็คือคริสตัลพาเลซมีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมด้วยอันนี้นะฮะจุดหนึ่งขณะเดียวกันปัญหาของเชลซีมีอะไรบ้างข้อแรกเนี่ย ผมว่าแฟนเชลซีเห็นชัดเจนก็คือเรื่อง tempo ของเกม speed เกมมันดูช้าทั้งๆที่ในเกม pre-season หรือใน FIFA Club World Cup เนี่ยมาดูน่าตื่นตาตื่นใจเนาะแต่ว่าพอเป็นเกม Premier League เนี่ย speed เกมดูช้าลงแล้วก็บอลจากที่เคยเห็นวูบวาบในเกมกับเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เอซีมิลานกลับช้าลงผมว่าสาเหตุหลักๆคือมันเป็นเกม Premier League เกมแรกด้วยนะครับแล้วก็มาเรสกาออกมาให้สัมภาษณ์เองเขาก็พูดอ้อมๆเชิงที่ ไม่ได้ไม่ได้เป็นการโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการลงเล่น pre-season ที่น้อยเกินไปหรือเปล่าเขาก็พยายามบอกว่าเขาไม่โทษเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเราดูในในเกมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่านักเตะเชลซีเนี่ยเครื่องยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่อันนี้พอมองออกเพราะอย่าลืมว่าพอจบ FIFA Club World Cup เนี่ยนักเตะหลายคนไปพักผ่อนไปวาเคชั่นแล้วกลับมาเล่นอีกสองเกม ปรากฏว่าเห็นได้ชัดเลยคนหนึ่งก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ เครื่องมันเย็นเล่นแล้วบอลเหมือนสภาพร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มาก ขณะที่คนอื่นเนี่ยเร่งเครื่องได้ก็จริง แต่เหมือนเร่งแล้วเร่งไม่สุดอะถ้าเทียบเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือบิดแบบได้แค่ แปดสิบอะไม่สามารถบิดระดับเป็นร้อย ร้อยยี่สิบได้ ผมว่าเกมนัดแรกใน Premier League ด้วย แล้วก็นักเตะเพิ่งจะรวมตัวกันอะอย่างเอนโซ เฟอร์นันเดสเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเกมแรกก็ไม่ได้เล่นนะกับทางเลเวอร์คูเซ่นมาเล่นในเกมกับเอซีมิลานเลย เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องกังวลครับกับการที่เอนโซฟอร์มตกปีนี้จะไม่ดีหรือเปล่า ผมว่ามันเป็นแค่เกมแรก เครื่องมันยังไม่ร้อนน่ะนะฮะมันเหมือนกับเครื่องดีเซลอ่ะต้องกระตุ้น ผมว่าเรื่องนี้เป็นจุดหนึ่งที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าไม่ต้องกังวลมาก เดี๋ยวพอผ่านสักเกมสองเกมสามน่าจะดีขึ้น ถ้าใครจำได้มีอยู่ปีหนึ่งจะได้ไหมฮะไกเซโดสตาร์ทกับเราอ่ะเป็นอย่างนี้เลยนะเร่งไม่ขึ้น แต่พอเครื่องติดแล้วติดยาว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ tempo speed เกมช้าอาจจะเกิดจากการเร่งไม่ขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่สองเนี่ยผมว่าหลายคนกังวลเกี่ยวกับกองหลัง เพราะว่า โทซินเจ็บก่อนเกมโควิลก็ เจ็บพักยาวไปแล้ว ถามว่าการขาดโควิลมีมีผลมีปัญหาไหมยังไงต้องมีแน่นอนการออกบอลของเขาหรือว่าการขึ้นเกมเรื่องของความมั่นใจ มันแตกต่างอยู่แล้วเพราะอย่าลืมว่าโควิลถึงต่อให้อายุน้อยก็จริงเนี่ยแต่โควิลมีประสบการณ์ในการเล่น Premier League หลายเกมมากๆนะครับเกินวัยอ่ะเล่นเกินวัยพอเป็นอาชิมปงเนี่ยผมว่าอาชิมปงในช่วงต้นเนี่ยยังดูลนๆแล้วก็ดูอาจจะไม่ค่อยนิ่งมากแต่พอผ่านสักครึ่งชั่วโมงเริ่มดีขึ้นแต่อย่างที่ผมบอกครับถ้าผมเป็นกองหน้าผมเป็นมาเตต้าระหว่างเจอโควิลกับเจอจอชอาชิมปงแน่นอนครับผมไม่กลัวจอชอาชิมปงด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าการใช้อาชิมปงคู่กับชาโลบาหรือต่อไปเป็นโทซินกับชาโลบาเนี่ย ผมว่า ยืนระยะยาวๆเนี่ยลำบากนะครับแต่ปัญหาหลักอ่ะผมกลับไม่ได้มองที่กองหลังนะเพราะอย่างน้อยยังมีพวกริชเจมหรือมี ตัวอย่างคูคูเรย่ามาช่วยผมกังวลเรื่องปีกมากกว่าที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือกองหลังเป็นสิ่งที่น่ากังวลแต่ไม่เท่ากับปีก เพราะอย่าลืมปีกซ้ายตอนนี้เรามีแค่เจมี่ไบนัวกิตเทน ถามว่าเอสเตวาวิลเลียนไปเล่นได้ไหมได้เนโต้ไปเล่นฝั่งซ้ายแล้วเอสเตวาเล่นขวาได้ไหมได้ แต่อย่าลืมว่าชื่อที่ผมเอ่ยมาเนี่ยสองในสามคือนักเตะใหม่ ที่ มาเรสกายังให้สัมภาษณ์เรื่องของการปรับตัวอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเชลซีไม่สอยกานาโชมาหรือชาวีซิมมอนมา จริงๆผมอยากได้พวกคาวิชาคาวารัชเคเลียอยากได้เดซิเร่ดูเออยากได้ปีกแบบ ตัวเก่งๆอย่างหลุยดีอาร์สอะไรแบบนี้แต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ต้องใช้เจมี่กิทเทนในตำแหน่งปีกซ้ายไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่มีนักเตะใหม่เข้ามาผมว่าจะเป็นจุดที่เป็นรูโบใหญ่ๆของเชลซีเลยเพราะผมเชื่อว่ากิทเทนก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะครับกิทเทนเคยเล่นกับแมนซิตี้ไปเล่นกับดอร์ทมุนด์ speed เกมในบอลอังกฤษมันต่างกันเยอะนะครับ ใครจำได้บ้างว่าตอนโคพาเมอร์มาใหม่ๆหรือนักเตะอย่างแม้กระทั่งโทซินเองอะนะแต่โทซินจะว่าไปไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าเขาเล่นในอังกฤษอยู่แล้วอย่างโคพาเมอร์หรือว่าตัวอื่นๆที่แบบย้ายมาจากลีกอื่นๆนะโคพาเมอร์ไม่ค่อยได้เล่นกับซิตี้มากเนาะ แต่ว่าโคพาเมอร์ก็ต้องมาปรับ speed มาปรับเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอีกนะครับแล้วพอเข้าที่ได้แต่โคพาเมอร์ก็ไม่ได้ปรับเยอะนะแต่เห็นช่วงแรกจำได้ว่าโคพาเมอร์ต้องใช้เวลาในการปรับนิดนึงพอปรับเข้าล็อกแก๊กไปไกลเลยเหมือนกันฮะผมว่ากิทเทนต้องใช้เวลา อีกคนหนึ่งที่นึกภาพเปรียบเทียบได้คือมาดูเอเก้มาดูเอเก้ตอนมาจาก พี เอส วี อ่ะใช้เวลาปรับนิดนึงสุดท้าย กลายเป็นมีช่วงหนึ่งที่ดีแต่ว่าเขาไม่ต่อเนื่องเองงั้นกิทเทนและตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นจุดที่โบนะครับเพราะฉะนั้นแฟนเชลซี อาจจะต้องกังวลเรื่องนี้มากกว่ากองหลังคือกองหลังกังวลแน่ๆแต่ปีกซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่มากกว่านะครับขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ต้อง แอบติติงแท็กติกของมาริสกาเล็กน้อยนะฮะเรื่องของ การไม่กล้าเปลี่ยนอ่ายังยังมียังมีความคิดที่เป็นแบบนี้เหมือนเดิมเมื่อวานนี้จอเปโดรเล่นดีไหมเล่นดีครับแต่ว่าผมเคยบอกแล้วจอเปโดรเนี่ยมักจะลงมาล้วงบอลต่ำนะฮะมาเชื่อมเกมกับกองกลางหรือมาเล่นกับโคพาเมอร์มาเล่นกับไกเซโดบางทีแต่ว่าการที่เราเจอคริสตัลพาเลซที่ทีมเวิร์กดีแล้วรับต่ำเนี่ยบางทีการถอยจอเปโดรลงมาเล่นเนี่ยมันเลยทำให้ด้านบนความอันตรายมันหายไปแล้วยิ่งเราเจอหลังสามของพาเลซเนี่ยผมว่าเราจำเป็นต้องมีศูนย์หน้าสไตล์ poacher สไตล์แบบจบสกอร์ได้เลยก็คือเลียมดีแลบมีการเปลี่ยนเลียมดีแลบลงมาก็จริงครับแต่ว่าไปเปลี่ยนกับเจ้าเปโดร จริงๆเมื่อวานนี้ผมว่าถ้า เขากล้าเล่นนะมาริสกาเขาส่ง ดีแลบลงมาแทนกิตเทน แล้วก็โยกเอาเจ้าเปโดรไปยืนเป็น forward left ไม่ใช่ left wing นะฮะไปยืนขนาบข้างกับดีแลบ ผมว่าความอันตรายมันจะเยอะเพราะอย่าลืมว่าหลังพาเลทสามคนเนี่ยเขารับมือกับเจ้าเปโดรได้ประมาณหนึ่งแต่พอเรามีหน้าลงมาสองคนเนี่ยมันส่งผลชัดเจนครับว่า มันทำให้ให้ เกมรับของคริสตัลพาเลซกังวลเพราะว่ามันมีผู้เล่นที่ดูเหมือนกองหน้าสองคนแต่พอเปลี่ยนดีแลบลงมาแทนที่ของเจ้าเปโดรเท่ากับ ดีแลบขึ้นไปยืนสูงขึ้นก็จริงแต่ในรุกของเชลซีมันไม่ได้ตัวตัวที่ทำประตูได้มันไม่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยฮะมันเปลี่ยนตัวต่อตัวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในเคสเนี้ยผมว่า มาริสกาไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่แต่ก็ทำความเข้าใจได้เพราะว่ามาริสกากลัวโดนน็อกคาบ้านแล้วผมเชื่อว่ามาริสกามีความรู้สึกพอใจในคะแนนประมาณหนึ่งด้วยแล้วรู้ว่าลูกทีมอ่ะมันเร่งได้แค่นี้ครับพอลูกทีมมันเร่งได้แค่นี้อ่ะไปใส่มากเปิดเกมรุกมากโดนสวนโป้งเดียวแพ้คาบ้าน อย่าลืมว่าพอแพ้คาบ้านเป๋แน่นอน เพราะฉะนั้นผมก็เข้าใจในมุมของมาริสกาได้แต่ติดเสียดายนิดเดียว ตรงที่ไม่ค่อยกล้าที่จะส่งดีแลบลงมาคู่กับเจ้าเปโตรนะครับอ่ะนี่คือ สาม เรื่องที่ที่ในมุมมองส่วนตัวผมสรุปมาให้หลายคนอาจจะไม่ได้ไปไปชมไลฟ์หลังเกม แต่ว่าอยากให้ไปชมไลฟ์หลังเกมก็ก็จะเต็มๆหน่อยนะครับ ก็เพื่อนๆคิดว่า สาม ข้อนี้ เป็นยังไงบ้างตรงไหม หรือว่ามีเพิ่มเติมความเห็นสามารถแสดงกันได้ คอมเมนต์กันได้นะฮะคิดแตกต่างได้แต่ไม่แตกแยก คอมเมนต์กันมาได้ ส่วนใครอยากสนับสนุน support นะสามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ